L
สามหัวสามหัว เฮ้ยเดี๋ยวบนหัวตาย เดี๋ยวบนหัว
Indy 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 help.
เฮ้ยสาม เอา double หัวตายบนบ้าน
ซัลเฟอร์ไม่มีนะคุณลืม
ห้านัดตายไหมนะดู
ซัลเฟอร์ไม่มีนะคุณลืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูก
เกดไม่
หนึ่ง
รู้สักทีที่มันไม่ทันกับเราเลย
เอ้ยของจะพังแล้ว
เดี๋ยวบนหัวตาย
มันไม่โผล่เลยดิ
นี่ไง
อุ้ย
ไม่ใช่
ตาย
ไม่เล่นไม่ได้
นี่เหี้ยขึ้นนี่แล้วเนี่ยวายแก๊ปแล้วเนี่ย
หัวตาย นี่ไง
แม่งเลย
บนหัวตาย ตายตายตาย
เนี่ยมันดันไม่พ้น มัน
ตาย
ตัวนึง
ตายบ้างนะ
โอ้ห่วย
ตายตาย
เอาเห็นว่า ตาย
ตายตายมันตาย ตาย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  มันหัวตาย ตายโอเคตาย ไกลๆตาย
โอ้โอ้โอ้ ตายปะ
ตายสอง นี่นี่ ตายเลย
เมื่อยว่ะเหี้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไปหวันไปหวัน
ว่าไปเก็บตัวเองเหรอ
รู้ตายรู้ตาย
ตัวเปล่า
เดี๋ยวมันหัวตาย
ใจ
เดี๋ยวไม่อยู่ไกล
เอา
เหมือนจะตายหนึ่งอย่าเพิ่งยิงมันนะผมเอาเอง ตายตาย
โอ้ ไอ้เหี้ยหอลำนั้นก็ไม่มีใครไปเอาสักที
นี่นี่นี่ไปหวัน
โคตรเจ็บว่ะเหี้ย L
บนหัวตาย
เสร็จก่อนแป๊บนึง ตีไม่ออกอย่างเงี้ย
สามหัวตาย ไปหวัน
ปั๊บกำ เหี้ย
ล่วง